สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วนะคะเราว่ากันด้วยเรื่องของการวางเป้าหมายวางแผนกันทุกอย่างอย่างชัดเจนเรียบร้อยแต่ก็ยังมีอุปสรรคแน่นอนในชีวิตของเรานะคะมันก็จะมีไอ้สิ่งที่มันมาคอยขวางเราทำให้เราเนี่ยหลุดจากเป้าหมายอยู่อย่างต่อเนื่องนะนั่นก็มาจากการที่เราอะค่ะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราได้อย่างลับๆ <laughs> พอพูดว่าได้อย่างลับๆแล้วมันดูเป็นอะไรที่แบบโลกียะเหมือนกันนะคะ คำว่าได้อย่างลับๆแปลว่า ในทุกอย่างที่เราทำเนี่ย เราจะทำมันไปเพราะสิ่งนั้นมันสนองนีดหรือความต้องการบางอย่างของเราอยู่เสมอแล้วต่อให้เป็นสิ่งที่เราฉันไม่ชอบเลยทำไมฉันอยากเลิกฉันอยากเลิกสูบบุหรี่จังเลยฉันอยากเลิกกินอาหารจังเลยฉันอยากเลิกช้อปปิ้งฉันอยากเลิกนู่นเลิกนี่ฉันอยากเลิกนอนดึกจังเลย แล้วทำไมฉันถึงทำไม่ได้ทั้งๆที่ครูง้อก็สอนแล้วนะว่าเป้าหมายสูงสุดมันคืออันนี้ครอบครัวลูกลูกลูกแต่ทำไมนะฉันถึงยังทำไม่ได้เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันมาดึงความสนใจของเราเนี่ยค่ะไอ้ตัวที่มันมาทำให้เราต้องไปวอกแวกติดเล่นมือถือหรือไปนั่งทำอะไรก็ได้ดูซีรงซีรีส์ที่มันไม่ได้เป็นส่วนสาระสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยได้ไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ย ไอ้ตัวพวกนั้นน่ะมันสนองนีดบางอย่างของเราอยู่บางทีนะพอครูถามบอกว่าเนี่ยเรานอนดึกเราได้อะไรก็ไม่ได้อะไรหรอกค่ะคนก็จะชอบพูดแบบนี้ไม่ได้อะไรหรอกค่ะไม่ได้อะไรล่ะไม่ได้เราจะทำหรอเราได้ สมมติบางคนหนูอยากตัดใจจากผู้ชายคนนี้จังเลยค่ะครูแต่ทำไมหนูตัดใจไม่ได้เลย แล้วการอยู่กับเขาเราได้อะไรไม่ได้อะไรเลยค่ะอืมน้อยไปสิได้ตลอดอะเราอะนึกออกไหมฮะนั่นสิ่งที่เราต้องกลับมาดูแล้วฉีก สิ่งที่มันอยู่ข้างในของเราคือเราต้องมาดูว่าเราได้อะไรอยู่ในนั้น มนุษย์เรา มีความต้องการนะคะที่แฝงลึกอยู่ในตัวของเราเนี่ยมากมาย แอนโทนี โรบินส์นะคะเขา สลตะออกมาเรียงออกมานะคะเป็นทั้งหมดเนี่ยหกความต้องการ หกความต้องการของมนุษย์คืออะไรอ่ะความต้องการแรกเลยฉันต้องการที่จะรู้สึกมั่นคงปลอดภัย สอง ฉันต้องการที่จะรู้สึกสนุกหวือหวาหลากหลาย สาม ฉันต้องการที่จะรู้สึกสำคัญเป็นคนพิเศษเป็นที่ต้องการนะรู้สึกภูมิใจในตัวตัวของฉันเอง สี่ ฉันต้องการเป็นที่รักและรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างเนี่ยมนุษย์ต้องการทั้งหมดนี้เลยนะห้า มนุษย์ทุกคนต้องการที่จะเติบโตเติบโตทางสติปัญญาเติบโตทางจิตใจไม่ใช่เติบโตทางร่างกายเบ่งบานออกไปแบบนั้นไม่ใช่นะคะเติบโตในที่นี้คือเติบโตทางสติปัญญาแล้วก็จิตใจและนิดข้อที่หกสุดท้ายของมนุษย์คือต้องการเป็นผู้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะเมื่อฉันมีแล้วฉันอยากจะแบ่งปันและฉันอยากจะให้ละนะคะในนิดทั้งหกข้อนี้ ไอ้สองตัวบนเนี่ย need ที่จะเติบโตหรือ contribute หรือเป็นผู้ให้เนี่ยไม่ค่อยส่งผลเสียเรียกว่าไม่ส่งผลเสียอะไรให้กับชีวิตของมนุษย์หรอกค่ะเพราะว่าเราได้เหมือนเหมือน beyond แล้วเขาเรียกว่ามันเป็น need ทางจิตวิญญาณแล้วแต่ไอตัวที่น่ากลัวที่สุดที่ควบคุมพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยนะคะก็คือไอ้สี่ตัวล่าง need มั่นคง need ต้องการความหลากหลายหวือหวา need ต้องการความเป็นคนสำคัญแล้วก็ need ที่ต้องการเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่เป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่าง สิ่งเหล่านี้มันควบคุมมนุษย์อยู่ตลอดเวลานะคะเช่นอย่างถ้าเราต้องการรู้สึกอ๋อคุณก็ต้องบอกงี้ก่อนนะคะในทุกนิดเนี่ยมันคือ ต้องการที่จะรู้สึกนะคะ เช่นฉันต้องการรู้สึกมั่นคงกับฉันต้องการความมั่นคงไม่เหมือนกันนะ เอาง่ายๆเลยถ้าครูถามว่าการสูบบุหรี่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงไหมคะเราจะตอบพูดเลยค่ะโดยใช้สมองบอกว่าไม่ค่ะถูกไหมคะแต่ทำไมคนถึงยังสูบบุหรี่เพราะบุหรี่ทำให้คนที่สูบอะรู้สึกมั่นคง อ่ารู้สึกว่าแบบ โอ้ยเครียดอยู่ เอ้ยอึไม่ออกโอ้ยของมานึกออกไหมคะมั่นคงคือคำว่าชัวชัวได้แน่นอนนะ certainty นั่นเองคือความรู้สึกปลอดภัยมั่นคงอุ้ยฉันเข้ามาอยู่ในที่ที่ฉันไม่รู้จักใครเออฉันสูบบุหรี่ละกันอย่างน้อยแกมีฉันฉันมีแกเรามีกันและกันเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะจ๊ะอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้น คำว่า need ทั้งหมดที่ครูพูดมันคือการสนองทางความรู้สึก นะฉะนั้นทีนี้ค่ะพอมนุษย์เราเนี่ยบางคนที่เขา ใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือเขาอะใช้ความมั่นคงอย่างถูกต้องเช่นฉันอยากที่จะ รู้สึกมั่นคงปลอดภัยในเรื่องของการเงินฉันก็ลุกขึ้นมาวางแผนการเงิน การจัดการการเงินวาง รายรับรายจ่ายเป็นคนหาเองไม่ใช่แบมือขอจากชาวบ้านอย่างเดียวถูกไหมคะเขาก็ลุกขึ้นมาจัดการดูแลชีวิตของตัวเองฉันอยากให้ชีวิตของฉันมีความสนุกหลากหลายเหรอเออฉันก็รับผิดชอบตัวเองฉันก็ไปท่องเที่ยวฉันก็ไปอ่านอะไรใหม่ๆศึกษาสิ่งต่างๆเพื่อสร้างความหลากหลายให้ตัวเองฉันอยากให้ตัวเองเป็นคนสำคัญเหรอเออฉันก็รู้สึกนึกถึงความรักสิ่งดีๆสิ่งที่ฉันภูมิใจในตัวเองใช่ไหมคะหรือออกไปทำประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็ก็ได้ความสำคัญอยากเป็นที่รักเหรองั้นฉันต้องให้ความรักกับตัวเองเป็นก่อนแล้วก็ให้ความรักกับคนรอบข้างได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ปัญหาคือ มันจะมีคนจำนวนมากค่ะที่เรามักจะได้ อยากได้ความมั่นคงแต่เราใช้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เราได้มัน เช่น ฉันอยากจะได้ความมั่นคงฉันก็เลยไปโกหก ฉันก็เลยไปขโมยฉันก็เลยไปใส่ร้ายคนอื่นฉันก็เลยไปพูดนินทาคนอื่นไปกดดันคนอื่นข่มเหงคนอื่นเพื่อให้ฉันรู้สึกว่าฉันมั่นคงอ่าแสดงว่าข้างในเขายังมั่นคงด้วยตัวเองไม่เป็นถูกไหมคะฉันอยากให้ตัวเองหลากหลายฉันต้องไปทำไงฉันก็ไปช้อปปิ้งฉันไปเล่นการพนันฉันก็ไปกินเหล้าฉันก็ไปปาร์ตี้นะคะออกไปหาข้างนอกให้คนอื่นมาเติมให้ตัวของเรานะฉันอยากที่จะเป็นคนที่ มีความสำคัญฉันก็ไปเรียกร้องให้คนนั้นสนใจฉันฉันก็พยายามที่จะทำตัวเองให้มันแบบแตกต่างจากคนอื่นเธอจะต้องมาชมฉันทำไมคนนั้นไม่ชมฉันสักทีแกจะต้อง ชมฉันให้ได้ฉันจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้นะคะหรือพวกนี้ไปอิจฉาริษยาคนอื่นไปใส่ร้ายคนอื่นเพื่อให้คนอื่นลดคุณค่าของเขาลงเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีค่า พวกขี้นินทาเหล่านี้เป็นต้นนะคะ หรือแบบสุดท้ายคือฉันอยากเป็นที่รักนะฉันรักตัวเองไม่เป็นหรอกฉันก็เลยไปบังคับให้คนอื่นเธอต้องรักฉันสิบางคนก็ไปพลีกายถวายร่างช่วยมาเอ่อสมรมาซ้ำฉันทีฉันอาจจะได้เป็นที่รักของเธอสุดท้ายถ้าคุณทำตัวเป็นแบบ ง่ายๆสบายๆใครอยากช้อปปิ้งมาสรมาซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะเห็นคุณค่าของคุณได้ไงอะ ถูกไหมคุณยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยเนี่ยก็เราก็จะวิ่งไล่ไขว่คว้าให้คนอื่นมารักเราไปงอนงอนะคะเขาจะตบจะตีได้กับพี่ตราบเท่าที่พี่ยังอออยู่ตรงนี้กับหนูตราบเท่าที่หมัดของพี่ยังถวายให้คางหนูไม่ไปถวายให้คางคนอื่นหนู happy เนี่ย เนี่ยค่ะเราเรียกว่า secondary gain หรือการได้อย่างลับๆนะคนถูกผู้หญิงบางคนถูกผู้ชายซ้อมเนี่ย ถามว่า คุณอยู่กับเขาทำไมคุณได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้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 ไม่มี มันได้ทั้งนั้นแหละค่ะณวันที่คุณถูกซ้อมใช่ค่ะคุณไม่ชอบ เชื่อไหมมีนักเรียนครูคนหนึ่งนะคะก็ถูก แฟนซ้อมนะคะ แล้วพอเขาดีกันเขาก็มาเล่าให้ครูฟังว่า ถึงเขาจะซ้อมหนูนะคะครูแต่เขาก็ทำแผลให้หนูนะคะนี่ไงคะ เขาได้ secondary gain แล้วถามว่า secondary gain ของเขาคือการทำแผลเหรอจริงๆไม่ใช่ secondary gain หรือการได้อย่างลับๆของเขาคือความรู้สึกที่เขาชนะวันที่เขาเห็นผู้ชายคนนี้รู้สึกผิดกับเขา วันที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาดูแลเขากำลังได้ความรักนะคะสนองนิดฉะนั้นเขาจะยอมอยู่ตรงนั้นแหละเธอจะต่อยฉันยังไงก็ได้แต่วันนี้ฉันจะได้สิ่งนี้สิ่งที่เธอกลับมาหาฉันมาขอโทษฉันมาง้อฉันเนี่ยฉันเสพตรงนี้ นะคะบางคนไป เอ่อช้อปปิ้ง นะ พอเครียดเครียดอุ้ยไม่ไหวแล้วเครียดไปช้อปปิ้งดีกว่านะ ความเครียดคือ เขารู้สึกว่า need ข้อไหนของเขาพังคะ ความมั่นคงไง อ่าสมมติเขาเครียดเขารู้สึกว่าเฮ้ยความมั่นคงของฉันพังมากเลยหรือบางคนแบบฉันเบื่อจังเลยฉันทำอะไรซ้ำๆ เห็นไหมคะ need ข้อไหนพังอีกความหลากหลาย ฉันรู้สึกทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆหรือบางคนถูก กดด่าถูกที่ทำงานด่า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 รู้สึกตัวเองตัวเล็กไม่มีค่านะ need ความสำคัญของเขาก็พังฉะนั้นพอวันที่เขาไปช้อปปิ้ง จังหวะที่เขาเดินเลือกซื้อสรรพสินค้าของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะชี้พี่จะเอาอันนั้นจ้ะนะจังหวะที่น้องคะช่วยหยิบอันนั้นให้พี่หน่อยจ้ะเป็นไงคะดูเลอค่าไหมคะจังหวะที่เรากำลังนั่งชี้ว่าฉันจะเอาอันนั้นน้องหยิบอันนี้มาให้พี่ลองซิจังหวะที่เราชี้นิ้วเนี่ยเราได้ need ข้อไหนคะ สำคัญไหม อ่า เรารู้สึกสำคัญเรารู้สึกเราเป็นคนพิเศษอู้ได้ช้อปปิ้งมีของหลากหลายอันนั้นก็ยังไม่มีนี่ก็ยังไม่มีอู้ความหลากหลายเกิดขึ้นความหลากหลายเกิดขึ้นถูกไหมฮะแล้วพอซื้อมาแล้วแบบโอ้โหพอใส่สวยแหมใช่เลยใช่เลยนี่คือฉันเลยฉันรู้สึกพิเศษฉันรู้สึกมั่นคง พอวันที่คุณ ทำสิ่งนี้แล้วคุณไปเจอเด็กในร้านสมมติเด็กร้านจำคุณได้อีกสวัสดีค่ะพี่ขาโอ้ยไม่ได้เจอนานแล้ววันนี้พี่สวยจังเลยอุ้ยตายตายตายเป็นส่วนหนึ่งอีกแล้วนึกออกไหมคะรู้สึกว่าฉันเป็นที่รักของคนคนนี้เป็นส่วนหนึ่งเสพติดเลยค่ะ เสพติดเลยค่ะคุณก็จะไปเสพติดสิ่งเหล่านี้เพราะคุณเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้คือพาหนะที่พาคุณน่ะเดินทางไปสู่นิดที่คุณต้องการ นะคุณเข้าใจว่าฉันฉันจะมีความหวือหวาได้ก็คือช้อปปิ้งหรือบางคนใช้การกินค่ะ ใช้การกินพอเวลาเครียดเครียดเครียดกินดีกว่าอ่าพอกินพอกินปุ๊บมันรู้สึกมั่นคงมากรู้สึกปลอดภัยมันคือมันเป็นความชัวร์คำว่ามั่นคงในที่นี้คือคำว่าชัวร์ทุกครั้งที่กินคืออร่อยชัวร์รสชาตินี้ของเนี้ยกินอร่อยชัวร์ connect อีกรู้สึกผูกพัน connect นี่แปลว่า นี่ข้อที่สี่นะคะการเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งคือแค่เราได้สัมผัสได้จับอย่างคนบางคนไม่มีลูกก็ซื้อหมามาเลี้ยงเนี่ยเรียก connect แล้วการได้หยิบได้จับของที่คุ้นเคยเนี่ยมันก็เป็นความ connect คุ้นชินนึกออกไหมคะอ่านั้นได้โอ้โหอาหารมากมายหลากหลายอีกต่อยแล้วตอบสนอง need ถูกไหมคะฉะนั้นวันที่เราไป addict ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแปลว่าลึกๆอ่ะเราได้อะไรบางอย่างในสิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้นตอบสนอง need เราอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยสามในหกเลย เขาบอกว่าในหกข้อนี้ เราจะรู้สึก addict นะคะหรือติด ได้ก็ต่อเมื่อสิ่งสิ่งนั้นตอบสนอง need เราได้สามในหกนะอย่างสมมุติคนชอบออกไปปาร์ตี้เนี่ย ติดปาร์ตี้มากเลยติดปาร์ตี้เพราะอะไรปาร์ตี้ให้ need อะไรบ้างสนุกชัวร์หลากหลายมากๆนะคะโอ้แถมบางทีไปถึงอ้าวเฮ้ยมาแล้วอ่ะคิดถึงชนแก้วกันหน่อยสำคัญไหมสำคัญ connect ไหมได้อยู่ร่วมกลุ่มกับชาวบ้าน connect อู้ปาร์ตี้ให้ตั้งสี่นะเกินสามอีกเพราะถ้าเกิดให้แค่สามนี่ก็ติดแล้วนะให้สี่นี่ถึงขั้นผูกพันเลยนะคะนั้น พอเราได้สิ่งนี้ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าฉันเสพติดฉันฉันไม่ไปปาร์ตี้ไม่ได้ฉันต้องไปอ่าแต่ถ้าวันนี้เรากลับมาดูใหม่ เรากลับมาดูใหม่ว่า เอ๊ะจริงๆเราต้องการความรู้สึกมั่นคงเราต้องการความรู้สึกหลากหลายเราต้องการความรู้สึกเป็นคนสำคัญและเป็นที่รัก มีพาหนะอื่นอีกไหม นอกเหนือจากปาร์ตี้ ที่จะทำให้เราได้นิดเหล่านี้โดยที่ไม่ทำให้ชีวิตของเราเสื่อมลง ทุกอันนะคะที่เราเลือกเราอาจจะรู้สึกว่ามันสนอง need ของเรา แต่เราต้องดูว่าเมื่อมันสนอง need ของเราแล้วเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราอะเติบโตขึ้นหรือถอยหลังลงคลองฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งใดที่เราทำแล้วมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้วมันสนอง need ด้วยก็ทำไปเถอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำแล้วมันสนองแต่ need อย่างเดียวแต่ในอนาคตมันจะพาชีวิตเราลงเช่น สุขภาพเราจะพังนะการงานของเราจะพังไปด้วยนั่นคือ เวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เราทำตรงนี้มันสนอง need ข้อไหนของเรา แล้วเราลองหาพาหนะอื่นดีไหม ที่จะทำให้เราได้ในสิ่งเดียวกันเนี่ยได้ need เดียวกันแต่กลับทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างนะคะ มีเคสหนึ่งเคสเป็นเคสของเอ่อเป็นชาวอเมริกันนะคะเป็นนักแสดง ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาอยากที่จะมีลูกใช่ไหมคะแต่ปรากฏเขาเลิกกับสามีตอนที่เขาอายุสี่สิบกว่าแล้วหมอก็บอกว่าโอกาสที่จะมีลูกของเขาว่าน้อยลง เขาเป็นโรคซึมเศร้าเลย อ่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะอะไรคะเพราะเขารู้สึกว่าเขาจะมีลูกไม่ได้อะ แล้วลูกของเขาตอบสนอง need ข้อไหนของเขาคะ ลูกของเขาตอบสนอง need ในเรื่องของการเป็นที่รักค่ะรักแบบไม่มีเงื่อนไขเขารู้สึกว่าถ้าวันนี้ฉันไม่มีลูกฉันคงจะไม่ได้มีความรักอีกแล้วเขาเข้าใจว่าลูกคือพาหนะเดียวที่จะทำให้เขาได้ในเรื่องของความรัก ฉะนั้นจึงทำให้เขาอะค่ะพอเขาบอกไม่มีลูกปุ๊บก็จึงทำให้รู้สึกว่าตัวเองมืดบอดหนทางที่จะได้ความรักจึงทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้านั้น พอวันที่เขาอะค่ะได้รับการ coaching บำบัดก็คือพา คนที่ coaching เขาเนี่ยนะคะพาเขาไปที่ต่างประเทศแล้วก็พาไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประเทศที่เป็นสงครามอะค่ะไปคอยช่วยเหลือเด็กแล้วเด็กก็แบบเฮ้ยเด็กรักเขามากเข้ามากอดขอบคุณรักมาเล่นมายิ้มมามองแบบขอจำหน้าหน่อยได้ไหมฉันรักเธอจังเธอมาช่วยชีวิตฉันผู้หญิงคนนี้ค่ะกลับเห็นความรักที่มันเหนือกว่าความรักที่ว่าต้องเป็นเรื่องของแม่และลูกเป็นความรักที่ unconditional love เหมือนที่เขาต้องการฉะนั้นวันนี้เขามีพาหนะตัวใหม่ที่จะพาเขาไปได้ need ความรักแล้วอาการซึมเศร้าหายเป็นปลิดทิ้งนะคะฉะนั้นสิ่งนี้วันนี้เราต้องถามดูค่ะว่าไอ้สิ่งที่เรายังคงทำอยู่ทุกวันนี้ ทั้งๆที่มันไม่ work กับชีวิตเราเนี่ยแล้วเรายังทำอยู่เราทำเพราะมันสนอง need อะไรแล้ววันนี้ถามตัวเองว่ามันมีพาหนะอื่นไหมที่จะทำให้เราได้ need ตัวเดิมเนี่ยแล้วทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วยไม่ถอยหลังลงคลองลองถามตัวเองดูแล้วเราจะมาละเอียดในเรื่องนี้มากขึ้นในเทปหน้านะคะ